สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว สามารถเข้าไปใน ไอ ดี ไลน์ หรือโทรหาก็ได้นะคะ หมอกานต์จะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนวันอาทิตย์ กันก่อนนะคะ The Emperor The Fool นะคะ The Star สองไม้เท้า คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนมีโอกาสเดินทางนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลนะคะนะขึ้นเหนือลงใต้ หรือบางคนอาจจะเดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ นะถ้า คนวันอาทิตย์นะคะ ไม่ได้เดินทาง ก็จะมีคนเดินทางมาหานะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่รักเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่แล้วนะคะ นะ มีโอกาสที่จะมี คนรักนะคะ หรือคนที่เรารู้จักเดินทางมาหาเราก็ได้นะคะ นะ การเดินทางไกลค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นะ มี มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศ งานทางด้านนี้นะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่น หรือบางคนนะคะกำลังทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางอยู่ก็ได้นะคะ แต่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ นะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ บางคนก็ ทำงานไปนะคะ ในช่วงนี้ทำงานไปสบายๆนะคะ แบบชิลๆสบายๆ บางคนก็ เรียกว่า ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายนะคะ แบบ ประเภทที่ทำงานไปก็พักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะ บางคนก็อยู่ในช่วงของการว่างงานนะคะ นะ แต่ ถ้าคนวันอาทิตย์นะคะ ไม่เลือกงานนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ น่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่ ถ้ามองโดยรวมแล้วค่อนข้างจะเลือกงานนะคะ งานที่ไม่ค่อย ไม่ ไม่ถูกอกถูกใจก็ไม่เอาด้วยนะคะ นะ แต่ก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะ ถึงจะว่างงานตกงานนะคะ สำหรับบางคนถ้ามองดูนะคะ เหมือนกับว่ายังไม่ถึงกับเดือดร้อนมากมายนะคะ ยังมี ยังมีการเงินใช้จ่ายอยู่นะคะ บางคนอาจจะมีเงินเก็บเงินเก่า หรือบางคนก็ อยู่กับ ครอบครัวนะคะ นะ ยังมีไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะ ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วนะคะ นะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ คนที่ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะยังเป็นความรักที่รักกันดีนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะเป็นได้ทั้งชาวต่างชาติต่างภาษานะคะแต่ตัวของคนวันอาทิตย์เองค่อนข้างจะรักอิสระนะคะนะค่อนข้างจะเรียกว่าไม่อยากจะยึดติดอะไรกับใครนะคะยังอยากจะ ชิลๆสบายๆอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภโชคลาภมีนะคะ นะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมีนะคะ ให้ ถ้าเป็นเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีก็มีเลขสี่ศูนย์เจ็ดสองนะคะสี่ศูนย์เจ็ดสองนะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ สิบเหรียญคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะจะมีโชคเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือบางคนอาจจะมี โชคมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะนะคนที่รอคอยเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะหรือบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อการขายนะคะนะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะหรือคนที่มีธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะจะมีลูกค้าเข้ามานะคะมีมีลูกค้าเข้ามาสั่งออเดอร์ได้นะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยนะคะ Wheel of Fortune สิบเหรียญนะคะ นะคนที่ชอบการเสี่ยงดวงก็ มีโอกาสนะคะนะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะนะจะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้สิ่งที่เราคาดไม่ถึงบางคนอาจจะได้ อสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ นะมีมีมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องตัดสินใจนะคะ มีความเข้มแข็งมีความเรียกว่าอดทนเกี่ยวกับด้านของการงานมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงานนะคะอาจจะมีการลงทุนธุรกิจใหม่หรือว่าต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะบางคนทำงานควบคู่นะคะสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะเรียกว่ามีความมุ่งมั่นแล้วก็อดทนนะคะจะทำอะไรคิดว่าคนวันจันทร์ในช่วงนี้ คิดว่าจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จนะคะแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะ ให้ดูในตำแหน่งที่อยู่ที่อาศัยนะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะ ส่วน เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขศูนย์นะคะ ศูนย์ สามนะคะ ศูนย์ศูนย์สามนะคะ นี่คือดวงของคนวันจันทร์นะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ เจ็ดเหรียญ คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ มีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ บางคนก็คิดอยากจะลงทุนธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาลงทุนก็ได้นะคะนะ ละเอียดรอบคอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ การงานก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะนะบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะต้องหรือว่าต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะ นะงานทางด้านธุรกิจส่วนตัวนะคะนะยังมั่นคงนะคะ ยังมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆแวะเวียนมาตลอดนะคะ ร้านร้านโชห่วยหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ เปิด บ้านเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะ นะยัง ยังมีความเรียกว่ายังเกมตลาดได้นะคะ ยังมี ยังมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย สนับสนุนดีนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา บางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ บางคนก็อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ คนว่างงานตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ นะในช่วงนี้คนวันคนวันอังคารนะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะ คอยช่วยเหลือนะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ แต่จะเป็นข่าวดีนะคะ หรือคนที่บุตรหลานบริวารอยู่ไกลกันนะคะ ก็อาจจะได้รับโชคนะคะ รับเงินได้รับเงินจากบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะ นะมองโดยภาพรวมในวัน พรุ่งนี้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้คนวันอังคาร จะส่งผลดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานการเงินนะคะ สุขภาพนะคะ นะ จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ก็จะหมกมุ่นกับการงานนะคะ จะหมกมุ่นกับการเงินมากกว่านะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะ เลข โชคจากการเสี่ยงดวงมีนะคะ นะให้ทำบุญก่อนนะคะ แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะ เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงได้นะคะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลขเจ็ดสี่ห้านะคะเจ็ดสี่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ สิบดาบ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะมีความ กังวลใจสับสนนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะบางคนนะคะนะ เครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะอยากได้งานนะคะนะคนว่างงานก็อยากได้งานอยากลงทุนธุรกิจใหม่ๆหรือบางคนกำลังวางแผนเกี่ยวกับ ด้านของการงานอยู่นะคะนะก็ ในช่วงนี้ก็มีความมีความอึดอัดใจนะคะ นะบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอนะคะให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ นะหมออาจจะนัดก็ได้นะคะฉีดวัคซีนก็ได้นะคะหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะรวมทั้งงานศพนะคะงานอวมงคลนะคะ นะการงานนะคะ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะอาจจะมีงานชิ้นใหญ่ๆเข้ามานะคะให้คุณต้อง รับผิดชอบนะคะนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะสินค้านำเข้าส่งออกนะคะยังโดดเด่นอยู่นะคะบางคนก็อาจจะต้อง มีโอกาสเดินทางไปในหน่วยงานราชการด้วยนะคะนะแต่คุณก็ ถ้ามองโดยรวมนะคะคนวันพุธนะคะในใน ช่วงนี้นะคะ นะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะก็ยังมั่นคงอยู่นะคะยังมีความมั่นคงยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะยังมีคนในครอบครัวนะคะ นะโดยเฉพาะคนผู้ชายนะคะยังมีเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นภรรยาก็ได้คุณแม่ก็ได้นะคะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะนะจะ เรียกว่าจะให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนเรานะคะ แต่สำหรับคนที่ว่างงานตกงานนะคะในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะอาจจะมี เรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงิน รายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะบางคนก็หมดไปกับการ ลงทุนธุรกิจก็ได้นะคะหรือซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่ตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะนะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ เดินทางไปโรงพยาบาลนะคะฝากครรภ์ก็ได้นะคะตรวจครรภ์ก็ได้นะคะ ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับการเดินนะคะการ ให้ให้ระวังนะคะคนที่มีตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะเป็นได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษานะคะนะหรือเอ่อเรียกว่าเจอกันทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินขอโทษนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภวันนี้นะคะไม่โดดเด่นนะคะจะได้จากการงานมากกว่านะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข ศูนย์ สี่สามนะคะศูนย์สี่สามนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Fool คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทาง แบบกระทันหันนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำหรือบางคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะหรือมีโอกาสที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะคะนะแต่หกดาบนะคะเรียกว่าถ้ามีการโยกย้ายก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะค่อยๆขยับ ดีขึ้นนะคะ นะไม่ว่าคุณจะคาดหวังเรื่องอะไรนะคะหกดาบก็คือการเวลานะคะ นะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ค่อยๆคลี่คลายแก้ไขปัญหาไปเองนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางติดกลางค่ำกลางคืนนะคะนะบางคนก็อาจจะมีการเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองก็ได้นะคะ นะมีโอกาสที่จะเรียกว่ากลับไปในสถานที่เก่าๆนะคะไปในสถานที่ที่ เราเคยไปมาแล้วนะคะก็ได้ในช่วงนี้คนวันพฤหัสพักผ่อนน้อยนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนตื่นเช้านอนดึกนะคะ นะก็ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะปวดหัวไมเกรนวิงเวียนศีรษะ นะคะมึนๆงงๆความดันนะคะก็ต้องระวังบางคนก็มีโอกาสที่จะต้องพลัดพรากจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ นะมีโอกาสที่บางคนก็อาจจะอยู่คนละจังหวัดนะคะอยู่คนละอำเภออยู่คนละประเทศหรืออยู่บ้านเดียวกันก็ทำงานสวนทางกัน ไปสวนทางกันมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะแต่บางสำหรับบางคู่นั้นหมอการมองเหมือนกับว่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะไปทั้งครอบครัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีดวงเดินทางแบบไม่ได้ตั้งอกไม่ได้ตั้งใจนะคะมีความอึดอัดใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ นะจะมองไปทาง จะหันไปทางไหนก็รู้สึกว่าจะเหมือนกับว่า มีความกังวลใจนะคะนะเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะเกี่ยวกับด้านของ การงานนะคะ นะหรือบางคนก็เรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงด้วยนะคะ นะในช่วงนี้นะคะการเงินรายจ่ายเยอะมากนะคะรายจ่ายเยอะนะหมดไปกับการเดินทางบางคนก็หมดไปกับการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยซ่อมแซมร้านค้าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะความรักนะคะก็ต้องระวังนะคะ นะความรักสำหรับคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ นะในช่วงนี้ก็ให้ระวังคำพูดนะคะแล้วก็อารมณ์นะคะ นะ มีโอกาสที่จะมีปัญหามีโอกาสที่จะมีปากเสียงนะคะ ต้องต้องใจเย็นๆนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะก็ยังต้องโสดต่อไปนะคะ นะยังคิดถึงคนรักเก่ายังคิดถึงอดีตนะคะยังรอคอย คนรักเก่านะคะ นะสำหรับบางคนนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะให้ระวังการเดินชนโน่นชนนี่ฟกช้ำน้ำเขียวก็ต้องระวังนะคะภูมิแพ้นะคะผื่นคันนะคะ นะรวมทั้ง ปวดหัวไมเกรนนะคะปวดกระดูกปวดตามเนื้อตามตัวก็ต้องระวังนะคะพักผ่อนก็น้อยนะคะในช่วงนี้คนวันพฤหัส นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ พอมีนะคะแต่แต่ไม่เยอะนะคะนะเดอะฟูนะคะมีมีโชคมีลาภได้นะคะนะมีพระอาทิตย์อยู่นะคะก็ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะ นะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข ศูนย์หกแปด แปดนะคะศูนย์หกแปดแปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Emperor คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะนะใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาติต่างภาษานะคะสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะงานทางด้านนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสเดินทางนะคะในช่วงนี้นะคะเดินทางไกลถึงต่างประเทศก็ได้หรือเราอาจจะไม่ได้เดินทาง อาจจะมีคนอื่นเดินทางมาหาเราก็ได้นะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่รักเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะหรือบางคนอาจจะกำลังทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางอยู่ก็ได้นะคะ The Moon นะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจ ในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะพักผ่อนก็น้อยนะคะนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะให้ระวังเกี่ยวกับ ระบบ วิงเวียนศีรษะนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะนะมึนๆงงๆนะคะนะระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะสามถ้วยนะคะบ่งบอกถึงความรักความผูกพันนะคะในครอบครัวก็ยังรักกันดีอยู่นะคะในช่วงนี้คนวันศุกร์ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ The Strength นะคะ มีความเข้มแข็ง มีความอดทนนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะนะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นห่วงเป็นใยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเองก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้าน วิงเวียนศีรษะนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะเพราะว่าค่อนข้างจะพักผ่อนน้อยปวดหลังด้วยนะคะ ปวดหลังปวดข้อมือก็ต้องระวังนะคะ ไมเกรนด้วยนะคะ ไมเกรนนะ ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ การเงินก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่รายจ่ายก็เยอะนะคะ รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่คุณผู้หญิงนะคะ ค่อนข้างจะข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะนะก็ลดลงมานิดนึงนะคะ ความแข็งของเรานะคะ นะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะนะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ นะแต่ค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ บางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะนะก็ช่างเลือกนะคะ ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครนะคะ นะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลขสี่แปดสามแปดนะคะสี่แปดสามแปดนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ ราชินีถ้วย อาหารการกินในช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ คนวันเสาร์ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเก็บกักตัวนะคะ อยู่กับบ้านนะคะ อยู่กับคนในครอบครัวนะคะ ก็อยู่แต่ การอยู่แต่ในครัวนะคะ ก็ทำกับข้าวนะคะ กินเยอะนะคะ ในช่วงนี้กินเยอะทานเยอะนะคะ นะ กินเก่งทานเก่งจิตใจดีงามนะ คนวันเสาร์นะคะ นะงานทางด้านของ ถ้าทางด้านของการงานนะคะ นะงานทางด้านการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ เรียกว่าปากเป็นเอกนะคะ ยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ยังมีลูกค้าประจำแวะเวียนกลับมานะคะนะยังไม่ถึงกับเงียบเหงานะคะ ยังมีรายได้เข้ามาอยู่นะคะ นะยังมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้กินเยอะทานเยอะนะคะ คนวันเสาร์นะคะ คุณผู้ชายนะคะ เรียกว่า ในช่วงนี้นะคะ นารีอุปถัมภ์นะคะ นะ อาจจะเป็นภรรยาก็ได้นะคะ คุณแม่ก็ได้ พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ส่วนคุณผู้หญิงก็จะได้ดีด้วยตัวของคุณเองนะคะ เก้าดาบนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ นะกังวลใจในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ บางคนก็ ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านวิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรนนะคะนะพักผ่อนน้อยหรือบางคน บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลก็ได้นะคะกินยาหาหมอโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะมีโอกาสที่จะได้พา ไปฝากครรภ์โรงพยาบาลก็ได้นะคะหมออาจจะนัดตรวจครรภ์ก็ได้นะคะ นะหรือเราอาจจะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบาย รวมทั้งอาจจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพก็ได้นะคะนะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะการเงิน รายจ่ายเยอะนะมีมีเงินเข้ามาแต่ก็จ่ายเยอะนะคะบางคนก็เรียกว่าหมดไปกับการกินการทานหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ นะก็หรือว่ามีโอกาสที่จะต้องซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะซ่อมแซมร้านค้าก็ได้ด้วยนะคะ ส่วน ทางด้านของ ความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดและก็อารมณ์นะคะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดนะคะในช่วงนี้ก็สำหรับคุณผู้ชายนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะเป็นคุณแม่บ้านนะคะแต่จะเป็นแม่ม่ายนะคะที่จะเข้ามานะคะ นะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขศูนย์ สาม สาม เก้านะคะศูนย์ สาม สาม เก้านะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ